รู้งี้ผมไม่ไปนั่งเต้นอยู่ในนั้นหรอกนะวันนี้มาหาพ่อซะก็จบแล้วไปยืนเต้นอยู่พักใหญ่โอ้ได้แล้วได้20 ชุด พอนั่งเฉยๆจะไป100จะหมดแล้ว ไม่เห็นเลขอะไรเลยไม่เห็นเลขอะไรจะให้ดูเลขอะไรล่ะครับ อย่าให้เขาเป็นอย่าให้เขาเลยเพราะเขาไม่ได้ให้เลขเขาอาการเขาดีขึ้นเขาหายนะครับพี่พอพี่ท็อปเลยไม่ให้เป็นนายให้เลข นะครับการที่เขาให้เลขเราต้องสูญเสียพลังงานบางในร่างกายออกไป นะครับยิ่งถูกยิ่งเจ็บนะครับเหมือนเราไปรับ อะไรเขาอะไรจากอะไรสิ่งไม่ดีมานะครับให้เลขถูกนะครับเพราะว่า รตลเนี่ยหรือหอวยเนี่ยมันทำให้ มันเหมือนแบบ นะฝั่งตรงข้ามเขาก็สาปแช่งอ่ะนะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็สาปแช่งเขาไม่อยากให้เราถูกอ่ะเขาเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องสูญเสียไงเราก็อยากได้ของเขา นะมันก็กลายเป็นแบบนั้นไปนะครับ จะขึ้นเขาเนื้อพ่อเขาอยู่ข้างบน
ไม่อยู่ไม่อยู่
เขาเนื้อพ่อเขาอยู่ข้างบนพ่อเขาเนื้อพ่อเขาอยู่ข้างบน
ไปแล้วไปดีกว่าเปลี่ยนนายแล้วไปกับยาย
เนื้อพ่อเขาอยู่ข้างบน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยายไปดีกว่า ยายไปนะ บ๊ายบาย
นะฮะ
ยายไปนะ
ก็ใหญ่เขาจับเลยครับตอนนี้เขาไม่ได้จับไม่ได้ บางทีเขาให้ไม่ถูกก็ถือว่านะครับทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงนะก็ เนาะเอาคิดว่าเราเห็นแล้วกันว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ใกล้เลขอะไร เราจะจากแทงอย่างวันนั้นหวยเอามาพูดหวยไม่ได้ต้อง
ยายไปดีกว่าเว้ย
เวียงจันทร์เอาเวียงผมไม่เวียงจันทร์แล้วกันฝั่งเวียงจันทร์แล้วกันวันนั้น บนรถออกครบเลย4 ตัวแต่เลี้ยงไม่ถูกนะครับ ออกครบเลย4 ตัว เดี๋ยวเดินเขาเดินผ่านเลขอะไรก็ดูกันเองแล้วกันนะครับ
ไปปะ ไปปะ เดี๋ยวรอลุงยอดก่อน รอลุงยอดก่อน รอลุงยอดแล้วไป เดี๋ยวรอลุงยอดแล้วไป นั่นแหละ
มาแล้วพ่อมาแล้ว มาแล้ว
อะไรอะไร
ง่ายๆครับ
เตรียมแจมแล้วเตรียมแจมแล้วเตรียมแจมแล้วเนี่ย
เนี่ยมาแล้วเห็นแล้วก็ถืออะไรครับ
เดี๋ยวเตรียม
โอ้โห
แจมแล้ว
นี่ไง
เตรียมแจมแล้วเนี่ย
ง่ายๆครับอันง่ายๆครับอันนี้ไข่เจียวนะครับ
อะไร ฮะ
เตรียมแจม
อะไรลูกหืม
คุณ
อะไรอะไรอะไร
นัท
ผม
เหนื่อยจริงๆ
คุณณัฐธนพรครับ1 ชุดครับเจ้านาย
ไม่ลูกไข่เจียว ข้าวไข่เจียวไข่เจียวปกข้าว กินด้วย
โอ้วันนี้ข้าวก็กิน
ส่งสลิปมาด้วยครับ
แล้วยังกินอาหารเม็ดอีก
ไข่เจียวกินด้วย
คุณสิริลักษณ์หนึ่งชุดครับเพิ่ม
อะไรนะ
สิริลักษณ์ครับเพิ่มหนึ่งชุด
ทานข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมันจะดึกเกินไปเลยจะทำข้าวมาข้าวไข่เจียววันนี้
40 ชุดครับ
มีลูกชายมาขอกินด้วย
ขยับไปหน่อยไปหน่อยนี่ลูกชายนั่งมอง โอเค ป้าคุณเพ็ญจันทร์ครับหนึ่งชุดครับ
คุณเพ็ญจันทร์
ครับ
ขออนุญาตนะ เหลือไม่กี่ชุดแล้วนะครับ40 กว่าชุดแล้ว
คุณชนิสาครับหนึ่งชุดครับ
มันไหลอะลูกอ่ะ
คุณชยานันท์สิริหนึ่งโอ้โหกี่ชุดเนี้ย สี่ชุดได้กี่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
สี่ชุดได้เท่าไหร่ครับ2,200ผมไม่ได้เราต้องเพิ่มได้แป๊บนึงครับ ต้องโอนเพิ่มอีก200ครับ คุณอนัญญาครับ หนึ่งชุดครับ
คุณอะไรนะ
อนัญญาครับ
อนัญญานะครับ
ไปไหนอ่ะอิ่มแล้วเหรอ
นะเนี่ย มันกินนะ เอามา